มือกระแทกนะเกลียดเสียง
ทางกลุ่มเพิ่นไปทางสาวจ้อย
ไปไปเบิ่งนำกัน
แม่นไปเบิ่งนำกัน อืมโอ้
ยังลูก
ค้ำสายไฟนั่นขึ้นไปจักหน่อย
แม่นแม่น
ได้อยู่
รถเพิ่นก็บ่สูงปานใดดอกจักแลรถแห่ทรายเนาะ
เออ
เพิ่นดึงแบบนี้แบบนี้เนี่ยมันคั่วอยู่แล้วประตูมันบ่ดีปานใดหั่นเด้
อ๋อแล้วเจ้าระวังไหม
เนี่ยข่อยใส่กรทางในอยู่เลยแต่ตัวหลุมเนี่ยบ่ได้ใส่
เจ้าต้องหาไม้คัดได
มันดึงแบบนี้แบบนี้แล้วข่อยหัวเมื่อแล้วข่อยเลยออกมาแล้วเห็นห้อยเพิ่นยืนอยู่นี่นี่ข่อยก็เลยส่องหาส่องในประตูข้าง
เออๆ เจ้าน่ะออกมานอกอีก เจ้าบ่ย้านบ่
ก็บ่ได้คิดว่าสิเป็นโจรน่ะเด้
โอ
ข่อยก็เลย้ส่องในนี่ก็บ่เห็น
เจ้าก็น่าสิว่าไผถือค้อนเขาบ่แฮงเด้เจ้า
ส่องอยู่นี่ก็บ่เห็นแล้วเพิ่นไปเห็นอยู่ในคอกเป็ด
กราบสบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศก็ขอกราบสบายดีกันเบิดสุคนเด้อเนาะมาพ้อกับเฮามื้อนี้พี่น้องมาพ้อกันมื้อนี้ก็อยู่ทางบ้านสาวจ้อยเพิ่นเนาะทางเฮาก็ได้สั่งอุปกรณ์ที่ว่า มาเฮ็ดห้องน้ำให้ทางสาวจ้อยเพิ่นให้เพิ่นขุด ขุมไว้ตั้งแต่โดนเนาะเฮาก็เพิ่งสั่งมามื้อนี้ ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินมาให้ทางเฮาก็ สั่งอุปกรณ์เลยเพิ่นฝากเงินมาให้ทางเฮามื้อนี้พี่น้องเอ้ยให้มาให้เฮาเป็นสะพานบุญให้เฮ็ดห้องน้ำให้ทางสาวจ้อยเพิ่นเนาะก็ดีใจนำเพิ่นบัดนี้ความฝันเป็นจริงแล้วเนาะก่อนอื่นก็ ขอขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเด้อเนาะที่อยู่ต่างประเทศเพิ่นแหละหรือว่าคนไทยแต่ว่าไปอยู่ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยเพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจเนาะ ส่งเงินมาให้ทางเฮาเป็นสะพานบุญให้เพื่อเฮ็ดห้องน้ำห้องในให้ทางสาวจ้อยเพิ่นขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีให้มาส่ำใดก็กลับคืนไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเนาะให้เพิ่นสุขกายสบายใจมีแต่ความสุขความเจริญบ่ว่าเพิ่นทำธุรกิจการงานใดก็ขอให้เพิ่นราบรื่นเนาะ นะพี่น้องเอ้ยเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาสิพาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่งพู้นแหละทางสาวจ้อยเพิ่นเนาะตอนนี้เฮาก็ได้สั่งอุปกรณ์แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมาตอนใดตอนนี้เฮาสิพาพี่พาน้องเข้าไปหาทางสาวจ้อยแล้วก็สิไปถามทางช่างเพิ่นนำแหน่ เนาะเข้าไปนำกันพี่น้องก่อนอื่นก็สิขอขอบคุญขอบคุณไปทาง FC ทุกทุกคนเนาะที่ติดตามรับชมคลิปของเฮาตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อที่ซอยกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป นะให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนถ้าว่าเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย FC เบิดสุขุสุคนมื้อนี้ก็ ลม มื้อนี้มีลมมื้อนี้ ลมแฮงๆเนาะ ขี่รถไปนี่ คอยแล่นพี่น้องเอ้ยย้านล้ม ลมพัดเนาะ มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยเนาะเฮาก็บ่ได้พ้อสร้างเพิ่นจักเทื่อ แต่ว่ามาขุดห้องน้ำห้องในว่าซั่น สบายดีเด้อทางสาวจ้อยผู้ทางสร้างบ่น่ะ พี่เด้อมาพี่เด้อ
สบายดีสบายดี
สร้าง
โดยสบายดี พี่มาทางพี่ก็ได้เนาะ นั่งนำกันกับสาวจ้อยก็ได้คันบ่ยันโต๊ะหัก
<laughs> บ่ฮักเนาะ
นั่งอยู่นี่ก็ได้อ่ะ
นั่งพี่ก็ได้
<laughs> นั่งหั่นเลย
ตามใจสบายอ่ะ
ว่าไปโอ้คือบ่หามออกนอกเตียงก็ได้
เฮือนมา
เห็นคือฝนสิตก
โอ้แม่นบ่ไปได้สาวจ้อยมานั่งทางเดียวกันพี่แหละซะ
ต่ำ
อยู่ โอ้เพิ่นนี่บ่เป็นผู้ว่าสิมาเฮ็ดมาหยังนะ
แม่น
เออก็พอเฮ็ด
แม่น
โอ
ไปมาในแถว้บ้านนี่แหละ
เออๆเฮ็ดไปเนาะ
น่ะพอได้อยู่ เจ้าเจ้า
ใครกว่าอันเพิ่นให้เฮ็ดประกาศให้เฮ็ดเพิ่นบ่ได้เฮ็ดบาดนี้
แม่น
ทางเมืองเพิ่นก็เร่งรัดอยู่ให้เฮ็ด บ่มีก็เพิ่นคุมให้เฮ็ดจักมีจักสิเอาสิไสเนาะมามันก็ลำบาก
ก็คิดจะผู้บ่มีเนาะดีได้ทางสาวจ้อยเพิ่นยังมีผู้ใหญ่มองเห็นนี่
เออลี นั่นแหละขอบมกขอบใจ
แม่น
แม่นเฮาก็มื้อนี้ก็ว่า
ตามผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็
สั่งอุปกรณ์มาแหละแต่ว่าไม้ยังบ่ได้สั่ง
ดีใจนำแหละ
โดย
ว่าสิสั่งคิดว่าประมาณ7เส้นนี่สิพอบ่ ตามที่นั่นน่ะเนาะห้องน้ำมันก็ประมาณ 2เมตรนี่นะบ่ได้เฮ็ดใหญ่ปานใดดอก
เออสิประมาณนี้แหละ เจ้าเจ้า แม่น
เนาะก็สิพออยู่มื้อนี้น่ะสั่งแต่อุปกรณ์มาพวก
บ่ใหญ่
ท่อแล้วก็มีเหล็กแหน่แล้วก็บล็อกกับปูนสั่งมื้อนี้
โดย
จ้ะ
แต่เพิ่นตอนนั้นเพิ่นกำลังขนขึ้นรถขึ้นหยังอยู่ เราก็ขี่รถจักรมาก่อนกับแห่ทราย สั่งมื้อนี้ค่ะ
เจ้า
แต่ทางรถนี่แหละเพิ่นสิเข้ามาทางใดเนาะ
เข้าได้ได้เข้าบ่
ได้อยู่ได้อยู่มาหมู่นี่แหละ
บ่โอ้
แม่น
คือฝนสิตกแน่เนาะ
พอ
แม่น
เออครึมๆอยู่มื้อนี้
ถ้าว่าอุปกรณ์มาแล้วก็สิลงมือเลยบ่หรือว่าแนวใด
เออนั่นแหละก็บ่ได้มีเวียกเฮ็ดตอนนี้ก็ว่างอยู่
อืมพอ
เพราะ ก็เฮ็ดเล็กๆน้อยๆอยู่ปลูกแตงปลูกหยังแล้วอยู่หน้าก็ <laughs> ซ้ำซะ
โอ้ <laughs> ปลูกหมากแตงหมากหยังติ
<laughs> พอได้อยู่ได้กินน่ะนะ
เออทางสาวจ้อยเด้สาปลูกแล้วล่ะบ่
ปลูกแล้วแล้ว
อืมอือๆ
พอได้กินตัวเองพอบ่ได้ไปซื้อหมู่แล้วก็พอเนาะ
แม่นๆๆๆๆพอได้ซื้อเจ้านี่เป็นพี่น้องเดียวกันบ่กับสาวจ้อย
คนเฮา พี่น้องอะ
แม่นพี่น้อง้
โอ แบบมันแต่หน้าเพิ่นจะคล้ายๆกันนะ <laughs> ก็เลยถามเพิ่น
<laughs> เจ้าเจ้า
พี่น้อง
เออไว้ให้เพิ่นมาเฮ็ดนำ
ข้อยเห็นหน้านำเพิ่นนี่แหละ
โอ้เฮ็ดนานำเพิ่น
แม่น
โอ้
แม่นนะ
เออๆๆก็ดีแล้วเนาะ
ก็ดีใจนำแหละแต่ว่าทางเมืองเพิ่นก็เร่งรัดให้เฮ็ดเนี่ยอันนี้ก็โอ้มีผู้
เฮ็ดให้ก็ดีแล้วเนาะ
คำชูยุส่งก็มีผู้ใจบุญนำ
อ้าวก็มาถามสาวจ้อยว่าถ้ามีทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น
เออ
สิซื้ออุปกรณ์ให้สิเฮ็ดเป็นอยู่บ่ว่าถามอันพี่อ้ายเพิ่นน่ะนะ
พี่อ้ายเพิ่นว่าว่าเฮ็ดได้แล้วเว้าเฮ็ดผู้เดียวบ่ได้แล้วว่าเพิ่นว่า
<laughs> เพราะว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นว่าสิซื้ออุปกรณ์ให้ว่าซี้นะเพิ่นว่า เออก็เลยว่าเออมาถามเบิ่งสาวจ้อยก็เลยนัดเพิ่น ให้เพิ่นขุดขุมไว้ก็เพื่อว่า นั่นแล้วก็สิซื้ออุปกรณ์มาเลย
เจ้าเจ้า
ลองเฮ็ดขึ้นไปเบิ่งเนาะว่ามันเป็นหยังสิจั่งใดก็เรื่องไม้แล้วก็จั่งเอามานำหลังสังกะสอก
โดย
เออ
กะสีเนาะ
แม่น
มีแต่เพิ่นเอาท่อลง เนาะ
เจ้า
โดย
อืมๆเอ้ยสิย่างไปเบิ่งทางพุ่นเนาะค่ะไปทางขุมเพิ่นไปทางสาว
มื้อกระแซกน่ะเกลียดเสียง
ไปเบิ่งนำกัน
จ้อย แม่นไปเบิ่งนำกัน อืมโอ้
ยังลูก
ไปยัง
มาไว้มาไว้
มาเด้อมาเด้อ
ไปชื่อหยังก็
ไปช่วยมาปุ้ง
ชื่อหมักปุ้งนี่ได้หมักปุ้งเนี่ย
โมแม่
เป็นได้เจ็บหัวบ่คือติดหัว
แม่นเลยแม่แม่นเป็นไข่แม่ก็ติดน้ำลูกนี่แหละพาไปหาหมอเมื่อเช้านี่
ขนมไม่ป
ทูจ้าแล้วบ่อีหล่ะทูจ้าเลย
สบายดีกันลูกสบายดีไหม
ทูจ้า
สบายดีกันไหม
ผู้นี้ได้อะ นี่ทูจ้าสบายดีแล้วลูกนี่ทูจ้าเด้
สบายดีให้เอามันสบายดี สบายดีกันนะ สบายดีเลยแล้วอ่ะ
<laughs>
<laughs> เพิ่นบ่สบายเพิ่นว่าไง
ได้หมากอันนั้นงามแท้อันนั้นเด้อกินตำบักหุ่งบ่
มันรัว
ไปเบิ่ง
มันรัว
พอดีแล้วบ่ทอหรือว่าเอาลงอีกบ่
คือสิบ่ดีแล้วประมาณอันนี้ก็เม็ด
เอาพ่น
ซาวแล้ว
เก็บ
ประมาณหน่อยหนึงเนาะ
ตังปอย
เม็ดซาวแล้วเม็ดซาวปลายแล้วนี่
ไว้กินอีก
ต่อ3ต่อก็เม็ด50มันก็โผล่ไปหน่อยนึง
แล้ว นอนหลักล
ต่อหน่อยหนึง
ง
ลงแล้วบ่มีแต่เมีย
เนาะ
ที่อันนั้นที่เราใส่
บ่
ฮะ
ท่อ
จักมีแต่พี่สัง
อันนั้นมา
จักไผขี่ใช่ไปนะ
เรือแทงท่อนั้นมาใส่
ไปนะไปเอาปรุงในเตยไปนะ
มันเลย
เฮาก็ยังอีกพวกสังกะสีพวกไม้เนาะแล้วก็
แก ไหน ไหน
อิหยังอันเฮาถ่ายใช่หั้นแหละ
ไหน ไหน
เพิ่นชักยานะ
แล้วก็ท่อเนาะท่อหยังท่อ
ส้วม
เขียวๆนั่น
ถอยแป๊บนะเนาะ
แม่นอันนั้นก็ประมาณ2
เจ๊เก็บ
ไปเรื่อย
เมตรบ่ ได้เอง
ปู่ยอ้อมใช้เกิบเจ้า
ออกมาแต่อ่าง
นอนหลักเจ๊เก
ได้เยอะ
อ้อมอ้อมอ้อมอย่าเข้าไปเดี๋ยวแตนออกมา
เฮ็ดแล้วก็เฮ็ด โอ้เพิ่นก็ยังบ่มาเนาะอัน นั่นก็ได้กำลังยกขึ้นว่า
<laughs> โดย
เจ๊กอ
ซั่น สิลมอยู่บ่เอาเข้ามาห้อมนี่เนาะ
ล้มอยู่
ลมอยู่รถเขาเที่ยวอยู่
มันก็กว้างอยู่ทางก็
คันท่อมาบ่ลมโอ้ยพอแห้งแล้วเนาะ
ได้อยู่
อย่าได้ลูกตกลงนะ
ในรายการคำว่าบ่ล้ม
ก็จำเป็นแล้วเนาะ
จะเป็นแล้วไว้หันก็ได้แล้วบ่เป็นหยังดอก
ลมอยู่
ทนเอา
มีแต่รอ
ล้มอยู่นะรถเขาแล่นมาเด้อเขาเทดิน
รถเขารถปั่นข้าวเขา
โอ้
อยู่นี่เด้
เข้าไป
ได้
ทอดก่อน
ได้อีดอกเนาะคันบ่ได้ก็มีแต่
โดย
ให้น้องเขายกโอ่งยกอันนั้นขึ้นไปมันก็ไปได้
โอ่งยกหยังนี่
ได้อยู่
กับค้ำสายไฟนั่นขึ้นไปจักหน่อย
แม่น
ได้อยู่
รถเพิ่นก็บ่สูงปานใดดอกจักแลรถแห่ทรายเนาะ
ยันรถไอ้
แห่ทรายก็หาหม้องเด้อบ่อนใดสิให้เพิ่นถอก
โดย
ต้องหาไว้ลางเทื่อข่อยมาบ่ทันแหละให้เพิ่นถอกโลดหั้นนะแล้วเรื่องเงินข่อยเมื่อจ่ายอยู่เรือนเพิ่น
สอดใกล้ๆเลยอันนี้ โดย
เจ้าเจ้า
โดย
ย้านว่าเรามาบ่ทันเนาะมัน
เจ้า
เพราะว่าทาง คนแก่แห่แก่ทรายก็มันสวนทางกันได้แบบเพิ่นก็ไปหลายหม้องหลายบ่อนหั้นนะ
โยนลง แม่น
เราก็ได้ ไปจั่งใดก็คือเว้าแหละเนาะเดี๋ยวมีแต่เราสิให้เจ้าเอาอันนั้นมาแล้วก็
นะ เจ้า
เฮ็ดไปโลดก่อขึ้นก็นั่นแล้วแล้วก็
มาพี่ลูกเดี๋ยวตกลงหัน
เอาไม้มาเฮ็ดนำหลังมัน
มาไว้มาไว้
น่ะเฮ็ดคือของเขาหั้นแหล้วพอดีกระดอกของผู้พอดีห้องน้ำเขาเนาะ
ถ่าเอาน้องนะถ่าเอาน้อง <laughs> โดย นางมา เดี๋ยวมันสิตกลงหันมานี่มา มาเนี่ยเขาสิมาชัก
เดี๋ยวฟังเบิ่งจักเพิ่นสิมาตอนใดตอนนี้เราก็ได้สั่งเพิ่นแล้วเนาะ
โดย โดย
เป็นจั่งใดได้ยินข่าวคือว่าผู้บ่าวมาลอยบ่
เขามางัดนี่ประมาณตี 4
รู้เมื่อบ่ว่าเขางัดน่ะ
ก็หูเมื่อแล้วเขาดึงประตู
งัดทางใด
ทางหน้า
โอ
งัดตึ้มตึ้มแล้วเขาเลยออกมาช่องเบิ่งเขาว่าไผนะแล้วเห็นห้อยนี่ห้อยเกิบ
้ บ่แม่นน้องบ่
บ่คนในบ้านนี่แหละ
โอ
ขี่ม้า
้ อ๋อ
แล้วบัดนี้หนูก็เลยข้อยก็เลยไปส่องเบิ่งเลยเห็นอยู่ในคอกเป็ดเอื้อยหั้นเด้
เห็นคนนะ
แม่นข้อยก็เลยถาม
รู้จักคนอยู่บ่
รู้จักจื้อเบิด ข้อยเลยถามว่าเฮ็ดหยังอะน่ะเฮ็ดหยังอะน่ะข้อยก็เลยทำถามเพิ่นเพิ่นบ่ปากเพิ่นปิดหน้าปิดตาเนาะ
โอ้ โอ
ข้อยก็เลยว่าพี่อ้ายบ่พี่อ้ายบ่เจ้าเข้ามาหยังข้อยทำท่าเว้าหยังเพิ่นก็เลยบอกข้อยว่าอย่าปากอย่าปากเพิ่นสิเอาเป็ดหั้นเด้
้ โอ
เป็ดเฮือนนั่นแห้ละเฮือนเอื้อยเพิ่น ข้อยก็เลยเอิ้นเอื้อยเพิ่นว่าเขาสิลักเป็ดอันนี้ข้อยก็ไล่เพิ่นไปฮอดพุ่น
เออหากคนตัวเอง
เอื้อยว่า จักคนในบ้านนี่แหละเอื้อยว่าคือสร้างกล้าไปไล่นะเขาเอามีดแทงยังบ่ตาย
โอ้ยเจ้าก็สร้างสิออกมาทางใดลี่
เอาแบบตกใจเนาะอยู่ๆแบบมันบ่เคยมีแบบมางัดประตูนี่
บ่ได้แจ้งผู้บ้านไว้บ่
แล้วก็ตอนเช้าเอื้อยก็พาไปแจ้ง
อืม
เอื้อยพาไปแจ้งผู้บ้านแล้วก็มีตำรวจเพิ่นมาถ่ายมาสอบสวนนั่นเด้
อืมๆเพิ่นงัดติเบิ่งหาไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดอะไร
เพิ่นดึงประตูตึ้มๆนั่นเด้
อ๋อคันว่าเพิ่นเข้าได้เพิ่นสิเข้า
ก็คือสิเข้าแหละ
อ้อๆๆทางเพิ่นไปแล้วทางสร้างเพิ่น
แต่ว่าข้อยเพิ่นล็อกกลอนทางในหั้นเด้ แม่น
อืมเจ้ามัดดีๆเดะ
นี่เด้ อันมัน
อือๆๆ
นี่เด้เพิ่นก็ดึงนี่แหละนี่ เพิ่นดึงแบบนี้แบบนี้เนี่ยมันคั่วอยู่แล้วประตูมันบ่ดีปานใดหั้นเด้
อืม อ้อๆแล้วเจ้าล็อกข้างใน
เนี่ยข้อยใส่กลอนทางในหั้นเด้แต่ตัวลุ่มนี่บ่ได้ใส่
เจ้าต้องหาไม้ขัดได
มันดึงแบบนี้แบบนี้แล้วข้อยรู้เมื่อแล้วข้อยเลยออกมาแล้วเห็นห้อยเพิ่นยืนอยู่นี่นี่
เออๆเจ้าน่ะออกมานอกอีกเจ้าบ่ย้านบ่
ข้อยก็เลยส่องหาส่องในประตูข้าง ก็บ่ได้คิดว่าสิเป็นโจรน่ะเด้
โอ
ข้อยก็เลย้ส่องในนี่ก็บ่เห็น
เจ้าก็น่าสิว่าไผถือค้อนเขาบ่แฮงเด้เจ้า
ส่องอยู่นี่ก็บ่เห็นแล้วเพิ่นไปเห็นอยู่ในคอกเป็ดนะ
อ๋อ
แม่นเขากำลังสิเอาเป็ดลาวข้อยก็เลยถามว่าจะเฮ็ดหยังอันนั้นจะเฮ็ดหยังนะแม่นผู้ใดน่ะข้อยก็ว่าเป็นเอื้อยเนาะเขาถามว่าเอื้อยหมอกบ่เอื้อยบอกเขาเพิ่นก็บ่ปากค่ะเด้
อืม
เพิ่นก็มีแต่ตอบเขาว่าอย่าปากอย่าปากเพิ่นเว้า
โอ้ผู้อันนั้นน่ะโจรน่ะ
แม่นแล้วบัดนี้ข้อยก็เลยย่างเข้าไปในนี่ข้อยย้านแล้วผลักข้อยเข้าเรือนหั้นเด้ข้อยเลยออกมายืนอยู่นี่จะเฮ็ดหยังนี่แล้วก็ย่างออกมาแล้วก็ย่างมาหาข้อยข้อยก็เอิ้นเรือนหลังนั้นมัน
อุ๊ย เจ้าก็สร้างออกมาแท้อันนี้
ข้อยก็เอิ้นเอื้อยนะข้อยเอิ้นอ้ายนะตามตามเขาสิลักเป็ดสิเราก็แล่นเลยบัดนี้
โอ
ข้อยก็ไล่แล้วไปหาท่าน
้ เจ้าก็รู้อยู่คน
ก็จื้อแหละจื้อคนจื้อท่าย่างเขานะแต่ว่าเขาเอาเสื้อปิดหัวนี่
อ๋อคนในบ้านนี่บ่
ข้อยคนในบ้านนี่แหละคุมทางนั้น
เพิ่นคือบ่จับซะ
แบบพี่มาก เขาก็จะจับแล้วแล้วหนีแล้ว
หนีแล้ว
หนีเมื่อบ้านเราเรามาเอาเมียบ้านนี้นี่
โอ
แล้วบัดนี้เมียเราตายเมียเราตายเราก็อยู่เขาส่งเมื่อแล้วเราก็ลบมาคือเก่าอีกเราอยากได้เฮือนเขาแล้วเขาบ่ให้เด้
้ โอ
เราว่าเฮือนชมช้างกับเมียเราแต่มันเป็นไม้ในไร่ในนาเขาแล้วเขาบ่ให้เด้
โอ้เรือนสมสร้างเลาบ่ได้มีลูกมีเต้าบ่
มีลูกเราก็ฮุบเมื่อพุ่นเมื่อแล้วเมียเราตายฮะ
อ๋อ
แล้วบัดนี้เอื้อยน้องทางเมียเราน่ะบ่ให้มันเป็นไม้ในไร่ในนาเขาเด้มาเฮ็ดหั้นเด้
ก็ให้ลูกหั้นเด้
แม่แล้วเขาเว้าแล้วลูกเราเหลือคนหนึ่งแล้วเขาเว้าป้าไว้ให้ลูกเราจังซี้น่ะแต่เราอยากขายหั้นเด้แบบเรากินแบบ
อ๋อ โอ้เลาติดยา
กินยาม้าหยังแม่เราติดยาแล้วเขาบ่ให้เขาว่าให้เหลือไว้ให้ลูกแบบงัวควายเราก็ขายเบิดนั่นเด้ แล้วบัดนี้ข้อยก็ไล่แล้วไปหันเอื้อยนี่ก็ให้ข้อยว่าไล่ข้อยหยัง
อืม โอ้เจ้าบ่คิดย้านเขากลับมาหาเจ้าแท้
บ่แบบมันตกใจ <laughs> เขาก็ลืมว่าก็ลืมโตว่าเจ้าของย้านนี่ได้ไล่เลย
บ่คิดย้านเขา แล่นใส่เจ้าของแท้
อ้าวเขาก็สิย่างมานี่แหละข้อยก็เลยย่างสิเขาก่อนนั่นนี่เขาก็เลยย้านข่อยแล้วเขาไปเลย
เพิ่นแฮ่งย่างใส่เขาโอ้
<laughs> ข่อยก็ไล่เขาแล้วทั้งไล่แล้วก็ทั้งเอิ้น
สร้างเป็นแท้เจ้าอันนี้
ข่อยเอิ้นเอื้อยเอิ้นอ้ายนำเด้เขาบอกเขามาลักเป็ดเขามาลักเป็ดมาแม่
ข้อยคันกลางคืนข้อยบ่ออกมาใด
แม่น
ข้อยฟังเสียงคันคนเอิ้นคันข้อยบ่รู้จักเสียงคนข้อยบ่ขานอีก
ข่อยก็ออกมานำเพิ่นเพิ่นก็แล่นพุ่นแหละแล่นกุ่นๆพุ่น
โอ
ข่อยก็เอิ้นอ้ายเอิ้นหยังแต่แรกแล้วสิย่างมาหาข่อยเด้แล้วบอกข่อยว่าอย่าปากอย่าปากอันนี้
้ โอ้ข้อยสิมาบีบคอเพิ่น
แต่ข่อยก็ยังเอิ้น <laughs> ข่อยย้านแล้วดันข่อยเข้าไปแล้วข่อยก็เลยปิดประตูเมียนข่อยก็เลยย่างออกมาก่อน
อ้าวสิปิดประตูทางใดแล่นเข้าในล็อกประตู
แบบมันบ่ฮู้จักหยังมันสิแจ้งนะมันตี 4เลยนะ
บ่จักความเฮ็ด
แม่นก็เลยเอิ้นเอื้อยพอดีน้องก็ส่องลงมาแต่เทิงนี่แหละน้องชาย
เออๆ
น้องก็เลยว่าอ้าวมันคือเอิ้นอันคนนี้ว่าพี่อ้ายประมาณนี้นะน้องก็รู้จักเขาเด้ แบบว่าเขาสิมาเฮ็ดหยังแบบเขาสิเอาเป็ดอันนี้เขาก็เลยไล่เขาไปหันๆเอื้อย
อ๋อ ใครว่าเขาสิเอาเป็ดเขาสิมาอั่นข่มขืนเจ้า
แม่น <laughs> นั่นแหละเอื้อยว่ามึงบ่จักบ่เขาสิฆ่ามึง
เบิ่งเอาขนม โอ้สร้างเห็นเจ้าได้ยินเสียงอัน นั่นเจ้าอย่านั่นแน่
นั่นแหละเอื้อยว่ามึงก็ช่างออกมาเอ้าว่าคันข่อยบ่ออกมาก็เบิดแล้วเป็ดเพิ่น
ซื้ออีหล่าเด้ซื้อขนมมาฝาก
<laughs> ขอบมุกขอบใจหลายๆ
เออ
คันบ่ออกมาก็เป็ดเราเบิดคอกมื้อนะฮะ
เนาะ
แม่นเป็ดเรา6-7โตเขาเอาไปเบิดแล้ว
บ่เจ้านี่นะกล้าออกมาแท้อันนี้
อ้าวมันบ่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เนาะไผสิฮู้อันนี้
น่าสิเอิ้นน้องชายก่อนก็บ่ว่า
อ้าวน้องก็ เอาก็บ่คิดอันนี้บ่คิดว่าเขาสิมาบ่คิดว่าสิเป็นไผเห็นแต่หอยอ้าวหอยไผก็เลยว่าบัดช่องไปเห็นอยู่นี่ก็เลยถามว่าเจ้าเป็นไผเป็นไผเขาก็บอกว่าอย่าปากเขาบอกอย่าปากเขาว่าหั่นเด้
อืม
เขาบ่ให้ข่อยปากย้านเจ้าของเป็ดได้ยินน่ะเด้ <laughs> ข่อยก็เอิ้นทางนั้นเลยบัดนี้
โอ้โจรนี่เนาะ
เราก็ออกมาเราก็ย่างใส่ข่อยข่อยก็ย่างใส่เราก่อนเลยเราก็ปบบัดนี้
บ่นั่งคุยกันโอ
<laughs> เราก็แล่นเลยบัดนี้
้โตสร้างเป็นเนาะ
แม่น
เพิ่นเอิ้นโจรอิหยังแบบนี้
<laughs> แล้วก็ผู้บ้านตำรวจเข้ามาตอนเช้าเขาก็มาสืบส้วนแล้วเขาสิจับเราเด้แล้วเราก็หนีเมื่อบ้านเด้
โอ มือปบมือบ้านเรา
แม่นแต่ยังบ่ได้จับได้ซ้ำ
อืม
เราก็อาจสิมาอีกหั้นแหละแล้วเราไปว่า เป็นหยังอันสาวจ้อยคือเว้าว่าเป็นข่อยแล้วจำคนได้บ่เขาปิดหน้าเราคือสิจำได้ว่าซี้เด้ แล้วข่อยก็เลยว่าคันเราของใจให้เรามาถามข่อยโลดว่า
เออ เออเขาจื้อ
เราปิด
ปิดก็ตามเนาะ
เขาว่าปิดก็ย่าเขาปิดหน้าแต่ข่อยจำท่าย่างเราได้เขาว่าจำเสียงปากเราได้เขาว่าเด้
เออ
เราปิดแต่หน้าซื่อๆเขาว่าให้เรามาโลดเขาว่าบ่แล้วเราบ่มาแล้วหนีเมื่อบ้านเราย้าน
เออ เออ
<laughs> ของอันก็จะเอาเราขึ้นไปห้องการน่ะเด้ แล้วเราหนีไปเลยบัดนี้
เออๆ โอ้เพิ่นเอาไปขึ้นห้องการได้แล้ว
แม่นแล้วเขาเลยโทรหาตำรวจแล้วเราหนีไปเลยแบบนี้เด้
อ๋อ
เขาว่าเป็นหยังก็สิเอาเราไปเด้แล้วเราก็เลยหนีบัดนี้นะ
อืมเนาะ
แม่น
ย้านว่า <laughs>
แต่เอื้อยก็บอกว่า <laughs> ก็น้องเด้มานอนนำเพราะว่าเอื้อยนอนนา2มื้อเพิ่นเข้ามาแต่เก่ามีเอื้อยมานอนนำหั้นเด้
โอ้บัดนี้เพิ่นออกนอนนาบ่เอื้อยน่ะ
เพิ่นปลูกหมากแตงแล้วเพิ่นว่า
อื
เข้ามาแล้วออกสวายหั้นเด้
ม อืมออกแล้วบ่หมักแตงหมักอันนั้นเจ้า
เพิ่นก็เลย ออกแล้ว เพิ่นเลยพาเฮ็ดหัวออกแล้วของข้อยก็
เอามันเป็นหมากสิมากินนำ
โดย
<laughs> ลูกไผ
ลูกพ่อแม่เขาไปไทย
เออ
ซื้อกระยามาลูก
พู้นน่ะคือหน้าม่อมแท้น่ะอีหล่ะ
<laughs> โอ้ยพ่อแม่บ่ได้อยู่เนาะ
บ่ เว้ามันยังได้ครบบาดนี้
อยู่นำยาย <laughs>
เออน่ะขนมนี่กินบ่ขนม บ่กินอีก เป็นตาย้านแท้สะจ้อยเนาะ
เอื้อยก็เลยว่าอย่าออกมาเด้อกลางค่ำกลางคืนมันก็หานออกมาแบบมันบ่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เนาะตั้งแต่นอนมาก็บ่เคยเห็นน่ะเด้
เจ้าซ่า ให้เจ้าหาไม้ขัดดีๆประตูมันบ่ค่อยแน่น
เอื้อยว่าได้ยินเขาอันงัดเพิ่นสิมาออกว่ะเอ้า
อ้าว
แบบคันเฮาบ่ออกก็ได้ซะเนาะเคาะตึ้มๆๆๆอยู่น่ะแบบดึงแฮงๆอะเด้
ตุ้มเจ้าก็ต้องคันน้องอยู่นี่ก็ต้องเอิ้นใส่น้องก่อนว่าเป็นน้องบ่หรือเป็นไผ
แต่เก่าก็เป็นน้องแล้วมันสิมักปลุกแต่เก่าหั้นนะคิดว่านะเพิ่นมื้อนี้เป็นตี 4สิแจ้งแล้วคิดว่ามันปลุกลุงนึ่งข้าวบ่
อืม <chuckles>
<laughs> ก็เลยออกมา
เออๆๆคิดว่าเป็นน้องชาย
ว่าแม่นเพิ่นออกมาเพิ่นว่าเพิ่นอยู่ในนี่ว่า มันบ่แม่นแล้วเด้อว่าเอิ้นชื่อเอื้อยคนนั้นเขาเราก็บ่ปากอะเด้เอ้ามันบ่แม่นเจ้าของเป็ดแล้วข้อยคิดว่าเราแปลงคอกเราเด้
อืมอย่าปากติเพิ่นบอกเด้เราก็จื่อได้เสียงปากเพิ่นเนาะ
เพราะว่าเราใส่เสื้อคือกันแม่น แม่นบ่ได้เพิ่นปากว่าอย่าปากอย่าปากเพิ่นบอกข้อยหั้นเด้ข้อยก็จื้อเสียงปากเพิ่นแล้วข้อยบ่มั่นใจข้อยก็เลยบอกว่า ข้อยอยากให้เราปากอีกหั้นเด้
อืม
ไผข้อยว่าพี่อ้ายบ่ข้อยว่าเจ้าเข้ามาหยังข้อยว่าเมียเจ้าคือนอนอยู่นาเจ้าเข้ามาหยัง
โอ้คิดว่าเป็นพี่อ้ายตัวเอง
แม่นข้อยอยากให้เราปากอะเด้ข้อยอยากจื้อเสียงเราเด้
อ๋อ เออ
แบบว่าจื้อคำเดียวเราบ่มั่นใจเด้เนาะสิตู้สิ
บัดนี้เลาปากอีกบ่บัดนี้
เราปากอีก
โอ้ <chuckles>
เราก็ตอบข้อยอีกบัดนี้
เพิ่น
ตอบเขาแล้วข้อยก็บอกเราว่าเปิดออกแม่ผ้าคันจะเป็นพี่อ้ายอีหลีข้อยก็ว่าซี้นะ
เออ
เราก็บ่เปิดเด้เราก็ลุก
เลาบ่แม่นเนาะ
แม่นเราก็ถอยหลังเด้ข้อยย่างซี้แล้วเราถอยหลังเราก็แล่นเลยบัดนี้
เออ
ก็ไล่เราไปฮอดหั้น <laughs> เอิ้นเอื้อยกับพี่อ้ายลงมาแต่เฮือนนี่
อ้าวเป็นหยังอันนั้น
มาลูกมามามา
มาเด้อมาเด้อผู้ให้หยังน่ะเอาขนมมากินไป
มาไปเอาน้องไว้
โอ้
มาลูกมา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 
ลูกให้ล่ะ
เห็นผู้นี้นั่งไกลเด้ห่วงแม่
โอ้มามามานี่ขนมนี่ขนมขนม
มามา มาลูกมา
ไปอันนี้
เพิ่นห่วงแม่ ดึงมาเพิ่นสิจับแล้ว
โอ้เนาะเป็นตาย้านเนาะสิแล้วเนาะ <chuckles>
โดย
อุ๊ยๆๆบ่เอาบ่เอาบ่ให้บ่ให้
เงียบ เพิ่นสิจับได้ลูกอ้าวอ้าวกง
บ่ให้ มีแต่รออุปกรณ์มาเนาะจักเพิ่นสิมาตอนใดเราก็ได้ไปสิเมือแล้วบ่บัดนี้
โดย โดย โดยอย่าให้
อ๋ออุปกรณ์มาก็มื้ออื่นอยากลงมือก็ได้เนาะ
เม็ด โดย
เพิ่นสิเฮ็ดแบบใดก็แล้วแต่เพิ่น จั่งใดก็ เบิ่งหั้นแหล้วเจ้าก็คันถูกเพิ่นมานำหลังข้อยก็ให้เพิ่นถอยเข้าไปพู้นแหละ
โดย
อ้อ ให้เพิ่นเอาลงให้
โดย
เพราะว่าเราเอาลงเองบ่ได้เดะ
แม่น
จั่งใดก็ตามนั้นแหละถ้าเพิ่นมาก็ได้ทรายคือกันคันข้อยมาบ่ทันก็คันข้อยยังอยู่นี่ก็ดีเนาะ
แม่น
เออๆอะโอเคซะลูกเพิ่นก็ให้อ้อแอ้ๆอยู่เนาะ
เบาๆมันอยู่
โดย
อุ๊ยมันสิดีดปากเพิ่น
สิดีดปากอีดึงลูก
อะติดตามกันต่อไปพี่น้องกันจั่งใดเพิ่นก็มาส่งเนาะล่ะเนาะ
มา โดยอ่ะมาลูกลงไป
คลิปนี้สิขอลาก่อนบัดนี้พ้อกันในคลิปหน้าเด้อสบายดีอยู่
สบายดีไหมลูก
สบายด
สบายดีสบายดี
ี
สบายดีก่อนสบายดีเด้อ
สบายดีเด้อ
เร็ว
ไปแล้วลูก เนาะก็พ้อกันในคลิปหน้าเนาะ
เจ็บจ้า สบายดีเด้อ
โดยเนาะขอบคุญขอบคุณหลายๆทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นที่สิเฮ็ดห้องน้ำห้องในให้ทางสาวจ้อยนี่แหละเนาะ
แม่น
เพิ่น
ขอขอบมกขอบใจเพิ่นหลายๆเด้อที่เฮ็ดห้องน้ำให้มื้อนี้ก็ดีใจหลายได้ยินข่าว <laughs> แบบคล้ายๆสมหวังอะนะ
โดยฝันเป็นจริงเนาะ
ขอขอบมกขอบใจเพิ่นหลายๆเด้อ
โดยอะ
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อเอื้อยเด้อฝากบอกเพิ่นให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บก็อย่าให้เพิ่นได้ความไข้อย่าให้เพิ่นมีได้ให้เพิ่นมีอันสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อขอขอบมกขอบใจหลายๆ
โดยเนาะสบายด
ไปดีีมาลูกมา
อ่ะโอเคพี่น้องเนาะเฮาก็ได้คุยกับทางสาวจอยเพิ่นมีแต่รออุปกรณ์มาพี่น้องเอ้ยอู้เว้าเป็นตาย้านเนาะ สิแหละ คนเฮาฮู้หน้าบ่ฮู้ใจมางัดเฮือนงัดซานว่าซั่นอ่ะสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปซะก่อนขอบคุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีที่ไว้วางใจให้เป็นสะพานบุญให้ ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีให้อายุมั่นขวัญยืนเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานตลอดปีตลอดไปเด้อสาธุเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุญขอบคุณไปทาง FC ทุกทุกท่านที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดเนาะและเบิ่งคลิปตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาสำหรับคลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องไปก่อนขอกล่าวคำว่าสำบายดี